สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเก่งหฤษฎ์ครับ
น้ำปิงนภัสกรครับ
ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้ว
ครับผม
เอออยากให้แชร์ประสบการณ์ยามตอนฝนตกให้เราหน่อยมีประสบการณ์หน้าฝนยังไงบ้าง
เอ่อเกี่ยวกับฤดูฝนเหรอครับ เกี่ยวกับฝนเหรอครับอ่า เอ่อที่นึกออกเลยก็น่าจะเป็นแบบทริปครับทริปหน้าฝน
ว้า
ใช่ เพราะว่าด้วยด้วยความที่เป็นเป็นหนุ่มเหนือก็จะมีแบบที่ท่องเที่ยวที่ เป็นเป็นวิวสวยๆแบบบนเขาอะไรแบบนี้ครับซึ่งพอเป็นบรรยากาศของหน้าฝนแล้วพอหลังจากฝนตกมันจะมีมีหมอกหมอกเยอะมากหมอกขึ้นเยอะเยอะมากแล้วก็ มันเป็น feel ที่เราอยากออกไป <laughs> เหมือนเหมือน เรา รู้สึกถึงความเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอยากแบบขับมอเตอร์ไซค์แบบลุยฝนขึ้นไปบนเขาไปดูหมอกอะไรแบบนี้ฮะใช่แล้วก็พออยู่ที่บ้านก็ชอบทำแบบนั้นแหละ ใช่ใช่
อืมเป็นแบบนั้นไป
ใช่
ส่วนของน้ำปิงก็เป็นประสบการณ์หน้าฝนที่เพิ่งเกิดขึ้น เลย
ครับ
ช่วง ก่อนจะต้องกลับมาทำงานสงกรานต์คือน้ำปิงได้กลับบ้านที่แม่ฮ่องสอนเป็นประสบการณ์ที่เรียกได้ว่า
อ๋อโอ้โห หวาดเสียวอยู่นะเรื่องนั้นอะ
น้ำปิงเกือบไม่รอดแล้วกันอันนี้
น้ำปิงเกือบไม่รอดไม่ใช่เข็มจีราด้วย
ไม่ ไม่เห็นเวลาอันนี้น้ำปิงเกือบไม่รอดของจริงคือ
น้ำปิง อ่า
ความที่น้ำปิงกลับบ้านแม่ฮ่องสอนใช่ไหมครับซึ่งแม่ฮ่องสอนเนี่ยจะอยู่อำเภอแม่เสรียงซึ่งไม่ได้มีสนามบินเนาะซึ่งถ้าจะถ้าเกิดว่าอยากจะกลับเครื่องบินเนี่ยก็ต้องกลับมาในตอนที่
อ่า
อ่ะไม่ใช่กลับมาตอนที่คือต้องกลับมาที่เชียงใหม่เพื่อที่มาขึ้นเครื่องที่เชียงใหม่กลับมากรุงเทพ ซึ่งช่วงนั้นเป็นหน้าฝนแล้วแหละทุกคนก็จะรับรู้กันดีว่าไอ้ทางที่มันไป จากแม่ฮ่องสอนมาเชียงใหม่เนี่ยมันก็จะคดโค้งแล้วก็เป็นเป็นป่าแบบเป็นป่าเต็มข้างทางอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่แบบฝนตกหนักมากๆมากๆเลยนะครับ
ครับ คดเคี้ยวใช่
จน จนพ่อน้ำปิงขับรถไม่ไหว หมายถึงว่า
จะต้องหยุด
คือ
ใช่ที่ปัดน้ำฝนมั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 นแบบเริ่มปัดแบบ
ใช่ที่ปัดน้ำฝนมันปัดไม่ทันจนมันแบบแล้วละอองฝนมันเยอะมากหนักมากจนเราก็เริ่มรู้สึกว่าทำไมมันตกหนักขนาดนี้วะคือมันมันเป็นไปขนาดนั้นได้ไงเพราะตอนแรกมันไม่ตกเลยแล้วพอมันตกมันมาแบบทีเดียวแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
อ่า
มัน มันไม่ไหวแล้วอะคือมันต้องหยุด น้ำปิงก็เลยหยุดแบบจอดข้างทางบอกพ่อแบบจอดข้างทางเถอะอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นมันก็เหมือนจะแบบเบาลง แต่ว่าไอ้ก่อนที่จังหวะที่จะเบาลงอะจังหวะที่ทำให้เราหยุดอะมัน
ครับ
มันขาวแบบมันขาวโพลนไปเลยอะ
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนข้างหน้าเป็นสีขาวจนเราบอกว่า
ครับ
พ่อไม่ได้แล้วอันเนี้ยคือถ้าเราไม่รู้ว่าข้างหน้าคืออะไรคือแบบ คือชนได้เลยอะก็เลยแบบยอมหยุด
อ่า
แล้วจังหวะนั้นที่มันซาลงก็เลยแบบโอเคงั้นกลับไป แล้วพอขับกลับไปอะครับขับไปประมาณได้สองนาที ทางถนนข้างหน้าคือเป็นต้นไม้ใหญ่ๆอะครับ แบบล้มลงมาแล้วก็ ข้างข้างหน้าข้างหน้าก่อนที่จะเป็นต้นไม้ล้มคือไม่มีรถสักคันเลยเท่ากับว่าถ้าน้ำปิงตอนนั้นนั่งไปกับครอบครัวแล้วก็ขับไปแบบไม่หยุด
อืม
น้ำปิงคิดว่ามันน่าจะเป็น timing ที่พอดีกับการที่ต้นไม้มันล้มมาพอดีเพราะมันไม่มีรถก่อนหน้าที่จอดเลย
อ่า
ก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะหมายถึงว่าไอ้วินาทีที่มันขาวโพลนจนมันหยุดอ่ะจนทำให้เราต้องรู้สึกว่ามันไปไม่ได้แล้วว่ามันคืออะไรเราแค่คิดในใจว่าไม่รู้ว่าเป็น angel ประจำตัวเราหรือว่าเทพ หรือว่าพ่อครูหรือน้องเขมหรือใครที่อยากจะแบบปกป้องเราหรือเปล่าทำให้ช่วงนั้นมันแบบขาวโพลนจนเรารู้สึกว่ามันไปไม่ได้แล้วอะ เราก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ยขอบคุณมากๆไม่รู้ว่าอะไรด้วยซ้ำแต่ว่าแบบทำให้เรารอดมาได้
ต้องรอดต้องรอด
รู้สึกว่านี่แหละมันก็มีประสบการณ์น้ำปิงต้องรอดมาในล่าสุดที่เกือบจะไม่ได้กลับมา
น้ำปิงต้องรอด เกี่ยวกับฤดูฝน
ใช่ก็ทุกคนที่ฤดูฝนไปเดินทางไปที่เหนือก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับมันแบบต้นไม้ล้มเสาไฟล้มบ่อยมากก็อยากจะให้ทุกคนรอดไปพร้อมๆกับน้ำปิงนะครับ
ครับ ใช่
อันนิดนึงอยากให้แนะนำเพลงเวลาฝนตก
อ่าเอ่อถ้าพูดไปจะ
อืม
ดูอายุเยอะไหม
เพลงนั้นแน่เลยอ่ะ
อ่าเก่งชอบอ่าเพลงของ พี่ด็อกเตอร์ฟูครับ ใช่
เพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงอะไรนะ เอ่ออะไร เพราะฝนพรำมันทำให้ฉันต้องเหน็บหนาว ไปถึงข้างในชื่อเพลงอะไรใช่ไหม
น้ำปิงเกิดไม่ทัน
อ่าเออ ฟ้าช่วยสั่งให้ฝน
อ่า
หยุด หัวใจมันชำรุดไม่มีสักคนเคียงข้างกายแต่จำไม่ได้จำชื่อเพลงไม่ได้แต่ตอนเด็กฟังเพลงนี้แบบบ่อยมาก
เป็นแฟนไป search เอง
อ่าให้เป็นแฟน search เอง
น้ำปิงว่าน้ำปิงชอบเพลงเพลง เวลาฝนตกชอบเปิดเพลงฤดูที่ฉันเหงา
อ่าฤดูที่ฉันเหงา
อ่าฤดูที่ฉันเหงาเพราะเหมือนฟังแล้วมันแบบมันเหงาเข้าหัวใจมากยิ่งเราแบบ
อ่า
ฝนตกแล้วอยู่ห้องอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าชอบเปิดฟังเพลงนี้แล้วก็อีกเพลงหนึ่งคือ Paris in the Rain นะครับก็มีความฝันว่าอยากจะไป
อืม
ปารีสแล้วก็แบบเป็นวันฝนตก ไปด้วยกันไหมครับปารีส
ถ้าเหงาก็ชวนได้แบบไปปารีสอะไรแบบเนี้ยใช่ไปเช้าเย็นกลับได้
<laughs> เหงาอ๋อถ้าฉันเหงา อ่า
เพราะช่วงนี้พี่ก็เหงาเหมือนกัน
อ๋อเหงาเหมือนกันนะครับโอเคงั้นไว้ไว้วันไหนเหงาเหงาเดี๋ยวเราไป
ครับ
Paris in the Rain กัน
อ่าได้
ท้ายแล้วเนาะฝากความห่วงใยถึงแฟนๆสำหรับหน้าฝนนี้หน่อย เป็นภาษาเหนือเลยไหม
<laughs> ได้ครับ
อู้เหนือเลยเจ้า
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่าไอเก่งเร็ว
ครับผม
เฮ้ย
จริงๆก็แบบอู้บ่ค่อยได้อะครับภาษาเหนือ
อู้บอกค่อยอู้บ่จ้าง
อู้มัน มันอู้แล้วมันเจ็บแอวอ่ะ
ออมเจ็บแอล เจ็บเข่าก็เจ็บเข่า
<laughs> หยอกหยอกครับ เจ็บเข่าครับตอนนี้เจ็บเข่า
อู้แล้วมันเจ็บเข่า
ครับผมก็ฝากความห่วงใยให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเหนือด้วยนะครับดูแลสุขภาพแล้วก็อ่าระมัดระวังน้ำปลาอย่างนี้ตัวครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงครับผม
โอเค ครับก็เมือง
เมืองก่อ เมืองขนาด
ก็ก็คือก็ขอบอกให้เออขอฝากความห่วงใยนะครับเมื่อแฟนๆทุกคนนะครับที่เอ่อเป็นแฟนๆของไอ้เก่งกับน้องน้ำปิงนะครับก็ อยากให้ทุกคนนะครับ พยายามเตรียมตั๋วนะครับก่อนออกจากบ้านก็พก
ครับผม
จองนะครับออกจากบ้านตัวเนาะ
อ่า
ก็ถ้ามีจองอย่างน้อยก็ดีถ้าฝนตกก็จะได้มีแบบ ให้อย่างบางเนาะ
อ่าถ้าบ่มี
หรือถ้า
มาเอาไปได้ครับคนกลางจ้อง
อ๋อน้องน้องน้องก็บ่มีเหมือนกันนี่ได้ดีอะ
ก็มาเอาไปเลยครับ
<laughs> โอเคถ้าฝนตกปุ๊บโทรห้องเลย
ครับ ราคากันเอง
แล้ว <laughs> คือตังค์เลยกะ
คือตังครับ
โอ้ยหาตังค์แล้วอย่างนี้ช็อตแล้วกะ
ช็อต
ครับฮักทุกคนนะคร
คัรับ
บ ดูแลตัวเองเนอะ